ติน่าจะไม่บอกหรอกว่าขายของออนไลน์มันดียังไง มันสร้างเงินได้ยังไง มันทำให้เรารวยได้ยังไง แต่ติน่าจะมาบอกว่าคนที่ทำพลาดอ่ะ มันมีอะไรบ้างที่พลาดแล้วก็เจ๊ง โอเคว่าอย่างแรกเลยเนี่ยคือเราอะมองแบบมองอะไรสั้นเกินไป เราคิดว่าการขายของออนไลน์เนี่ยคือไปหาอะไรมาขายก่อน หลายคนจะติดคำจะติดที่อยู่ที่ตรงนี้คือขายอะไรดี พอเราพอเราคิดว่าอ๋อต้องหาของมาขายก่อนใช่ไหมเราก็ไปเอาของมาแล้วก็ขายแล้วเราก็คิดว่ามันจะต้องแบบเปิดเพจแล้วก็เขียนโพสต์ถ่ายรูปแค่นั้นน่ะเดี๋ยวลูกค้าก็มาเอง ถ้าคิดแค่นั้นนะผิดอย่างมหันต์เลยแล้วมีโอกาสเจ๊งสูงมาก เพราะว่าคนที่เราจะขายได้คือใครรู้ไหมคือคนรู้จักเรา แล้วถามว่าถ้าเราขายได้แต่คนรู้จักเราเนี่ยเราจะหวังรวยจากไอ้สิ่งนั้นจริงๆหรอโอเคว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าเรากระโดดเข้ามาทำแบบเนี้ยเสร็จแล้วเนี่ยมันจะเริ่มตันแล้วมันจะเริ่มตันแล้วเราจะขายต่อไม่ได้แล้วแต่ถ้าสมมติว่าใครแบบเป็นคนที่กล้าแสดงออกหน่อยอะสามารถที่จะแบบไปออกหน้ากล้องได้ไลฟ์ได้แชร์ได้แบบว่าไม่อายหรืออะไรเงี้ยอ่ะโอเค มันก็พอรอดได้มันก็มีหนทาง แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยจุดจบมันคืออะไรรู้ไหมจุดจบคือการทำออนไลน์แทนที่จะทำให้ชีวิตตัวเองสบายเนี่ยกลับทำไมเหนื่อยกว่าเดิมอีกเหนื่อยกว่างานประจำอีกโอเคไหมแล้วติน่าไม่ไม่โทษนะถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ไงก็ก็เราไม่รู้ไงว่ามันเริ่มยังไงเราก็เลยคิดว่าอ๋อต้องหาของมาขายก่อนหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยที่เวลาที่เราจะวางแผนหรือทำอะไรแบบนี้นะเราควรที่จะวางไกลๆไปเลยคือ เรามองเลยว่าถ้าทำแบบนี้มันไม่ work แล้วเราติดตรงไหนแล้วเราจะแก้ยังไง ตอนที่ติน่ามาทำออนไลน์แน่นอนติน่าก็เคยลองผิดลองถูก แต่สิ่งที่ทำให้ติน่าเนี่ยประสบความสำเร็จได้เร็วภายในระยะเวลาไม่ถึง ห้า ปีเนี่ยติน่าสามารถสร้างเงินหลักสิบล้านได้เนี่ยเพราะว่าติน่าไปศึกษาเรียนรู้ เราไม่รู้หรอกว่าเราไม่รู้อะไรติน่าบอกเลยว่าเราไม่รู้หรอกเราไม่รู้อะไร ก็เราไม่รู้นี่ว่ามันไม่ใช่การที่ต้องหาของมาขายก่อนด้วยเราถึงจะขายได้ไม่ใช่ การทำออนไลน์นะ ถ้าทำให้ยั่งยืนนะอย่างแรกที่เราต้องคิดถึงเลยคือ เราจะแก้ปัญหาให้ใครเราช่วยแก้ปัญหาให้ใครถ้าเราคิดว่าเราจะขายอะไรดีนี่คือการคิดถึงแต่อะไรคิดถึงแต่ตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น่าจะมาบอกคืออะไรคือ ถ้าเราจะเน้นแต่ขายของแบบเอาของมาขาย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 อะโอกาสที่จะสร้างเงินได้ไหมได้แต่อาจจะทำไมเหนื่อยแล้วก็ทำไมแล้วก็ไม่มีความมั่นคง เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเข้าถึงเราไม่รู้จักวิธีการเข้าถึงคนหรือหาลูกค้าเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำคืออะไรคือยิง ad แล้วถ้าสมมติว่าเรามัวแต่เอาแต่พึ่ง ad Facebook เราไม่ยิงเราก็ไม่มีรายได้ หรือว่าถ้า Facebook มันเปลี่ยนกฎมันเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่แล้วเราไม่สามารถยิง ad ได้ หรือว่ายิงไปแล้วมันไม่มีประสิทธิภาพเหมือนเดิม คือตอนนี้แม่ค้าหลายคนเป็นมากคือยิงไปแล้วไม่เจอลูกค้ายิงไปแล้วไม่มีคนซื้อผลตอบรับไม่ดี เจ๊งนะเว้ยและอีกอย่างหนึ่งคืออะไรคือเราไปสู้บริษัทใหญ่ๆไม่ได้ คิดหรอว่าเราจะแบบว่าโอ้โหทำแล้วเราก็ไปสู้กับใคร Shopee Lazada หรืออะไรเงี้ยแม่งขายของถูกจะตายเพราะว่าอะไรเพราะมันซื้อมันซื้อมันซื้อทีละเยอะๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วมันก็สามารถที่จะมาจัดโปรจัดโปรอะไรแล้วมันก็ยิง ad ได้กระหน่ำอ่ะเพราะว่าเขาทำไมเขาทุนเยอะ แต่เราอ่ะคนตัวเล็กๆอ่ะเราจะไปแบบว่าสร้างอะไรอย่างเงี้ยได้ยังไงคำตอบมันคืออะไรรู้ไหมคำตอบมันคือ personal brand หรือการสร้างแบรนด์ตัวเอง แล้วเดี๋ยวน่าจะมาเล่าต่อว่าการสร้างแบรนด์แม่งก็ไม่ได้จบแค่นั้นนะเว้ยบางคนแบบอ๋อสร้างแบรนด์เฮ้ยมันก็ไม่ใช่แค่นั้นนะเว้ยการสร้างแบรนด์มันไม่ใช่ว่าอ๋อตั้งชื่อสมมติว่าเราแบบจะขายอะไรดีมาขายน้ำพริกเนี่ยแล้วเราก็คิดว่าเอ้ยเดี๋ยวเอาน้ำพริกมากระปุก ตั้งชื่อแบรนด์ไปสั่งสติกเกอร์มาแปะบนขวดโหลนี่คือแบรนด์ของฉันตลกมันไม่ใช่ การชื่อการทำแบรนด์การทำแบรนด์คืออะไรการทำแบรนด์คือทำให้คนอะจดจำเราได้ถูกป่ะแล้วตอนนี้โลกออนไลน์เนี่ยมันเร็วใช่ไหมทุกอย่างมันเร็ว สิ่งที่จะทำให้คนจำเราได้ง่ายที่สุดคืออะไร คือชื่อเรากับหน้าเราจำไว้นะมันคือชื่อเรากับหน้าเรา มันถึงเป็นเหตุผลที่เราต้องมาออกกล้องถึงต้องมาทำคลิปไงหลายคนมาหาติน่าเงี้ยบอกว่าอยากขายของออนไลน์พอเห็นติน่าแบบสอนแบบว่าเรื่องการแบบทำยังไงให้ดึงดูดลูกตาคนทำยังไงให้ลูกค้าเข้ามาตลอดตลอดโดยที่ไม่ต้องขาย ก็เกิดอาการงงว่าเอ้าไม่ได้ต้องการทำแบบนี้ค่ะ จริงๆเนี่ยมันต้องทำแบบนี้ มันไม่ใช่ว่าเราไปซื้อของมาเว้ยแล้วแบบยังไงไปซื้อของมาแล้วหวังว่าแม่งจะมีคนมาแบบซื้อหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าอะไรติน่าเคยทำไม่ใช่ว่าติน่าไม่เคยทำด้วยบางคนบอกว่าอ่ะติน่าก็แบบว่าจะสอนให้ความรู้ขายคอร์สหรืออะไรอย่างงี้ดิติน่าเคยขายของเป็นชิ้นเป็นอันเคยขายเคยขายเอ่อเคยขายชุดเดรสสำหรับเด็ก เคยขายแบบว่าเตียงแบบเตียงให้น้องหมาน้องแมวอะไรเงี้ยเคยขาย พอมาขายเสร็จปุ๊บขายไม่ได้ขายไม่ได้ยิง ad ยิง ad ไม่เป็นอีกแม่งติดอีกจนมาทำอะไรจนมาค้นพบวิธีการทำคอนเทนต์ content marketing การทำคลิป เป็นวิธีการที่เราสามารถที่จะขายของได้ โดยบางทีไม่จำเป็นต้องเอ่ยคำว่าขายด้วยซ้ำแล้วลูกค้ามาหาเราเองเราไม่จำเป็นที่จะต้องไล่ตามลูกค้าโอเคป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครฟังแล้วเนี่ยกระจ่างแล้วเนี่ยอยากที่จะมาเรียนตั้งแต่ต้นตั้งแต่ละเอียดแบบตั้งแต่ต้นจนจบมีการจับมือทำตีน่าการันตีความสำเร็จแบบถ้าสมมุติว่าทำตามที่สอนทุกอย่างแบบเราไม่ได้ผลนะร้อยเปอร์เซ็นต์นะตีน่าคืนตังค์เลย มันคือคอร์ส Business Diva เว้ยโอเคว่า Business Diva สอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจนะทักมา at tinavocab โอเคไหม at tinavocab เดี๋ยวเราจะเริ่มเรียนซีซั่นหกกันแล้วนะนะคะมีรุ่นที่หกแล้วเนี่ยเรียนรุ่นที่หกแล้ว วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกว่าฝอใช่ไหมในภาษาไทย นี่ของก๋วยเตี๋ยวเวียดนามอยู่ร้านเวียดนาม พูดพูดไปแล้วเขามาพอดี <laughs> แต่ว่าก็ยังไงก็แล้วแต่คอร์ส Business Diva นะสอนผู้หญิงรวยด้วยออนไลน์รุ่นที่หกสอนแบบจับมือทำละเอียดตีน่าไม่เน้นแบบว่ายังไง ถามว่าถ้าเรียนเราเอาไปสร้างเงินได้เลยไหมใช่เอาไปสร้างเงินได้เลยแต่สิ่งที่ตีน่าเน้นคืออะไรคือเราต้องทำแล้วมันมั่นคงยั่งยืนแล้วชีวิตเราสบายด้วย ไม่ใช่ว่าขายได้แล้วแบบหัวฟูเหมือนมีงานประจำสองงานหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่เอานะเว้ยอันนี้ไม่ควรจะเป็นจุดจบของชีวิตเราโอเคไหมสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ถ้าใครสนใจนะ at tinavocab โอเคไหม ไลน์ at tinavocab นะคะสำหรับวันนี้ตีน่าก็มีเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ